สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ได้กับครูครับ นี่ เบิ่งข้าวไฮ่ที่เราดำล่าสุดกับแม่ น้ำแห้งแล้วครับ ปล่อยน้ำออกเบิดแล้วครับไฮ่นี้ น้ำแห้ง ทีนี้ก็รอข้าวมันแตกใบก่อนครับ แตกใบแตกกอกันครับ จักหน่อยก็เอาน้ำใส่แล้ว พอข้าวแตกใบแตกกอดีแล้วก็เริ่มให้ปุ๋ยครับ ให้ปุ๋ยทางดิน ให้ปุ๋ยทางใบ นี่เบิ่งข้าวที่เราดำคลิปที่แล้ว โอ้ หมามาเหยียบ กำลังเขียวครับ เริ่มเขียวดีแล้ว แต่คลิปนี้เราบ่ได้มาเบิ่งข้าวครับ นี่ คลิปนี้เรามาเบิ่งแนวกินครับ <laughs> เห็นบ่ มันมีบวกน้ำอยู่ บวกน้ำมันน้อยนิดที่ยังเหลืออยู่ <laughs> หลังจากปล่อยน้ำออก แต่น้ำมันเหลืออยู่นิดหนึ่งครับ เราสิพาไปเบิ่งปลาครับ พอผมย่างผ่านเมื่อกี้ ผมว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้ว เมื่อกี้ย่างผ่าน เห็นปลาดิ้นแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ <laughs> เดี๋ยวถอดกระเป๋าไว้นี่ โอ้ย ไปได้บ่นี่ ทางลง เอ้ย โอ้ย กล้องสั่นจักหน่อย โอ้ ดินเหนียว <laughs> ย่างไปก็เหยียบ อันนี้ข้าวฮอยดำ หมู่นี่หมู่ข้าวดำใหม่ตัวนี้ หมู่เหลืองๆ แห้งๆ เบิ่งปลา มีปลาดิ้นอยู่ โอ้ย มีบ่น้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมตั้งกล้องงมเบิ่งกัน กินปลาบ่น้อ ปลาขาวครับ เป็นปลาขาวครับ เห็นหลังแล้ว เห็นหลังไวๆ แล้ว เขามันหมด ไปแล้ว รู้สึก ได้เนาะปลา เปลี่ยนมุมมองกัน นี่มันอยู่บวกนี่ ปลาขาว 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 แป๊บนึง ตั้งกล้องกัน เดี๋ยวบักหอย บักหอย บักหอยเชอรี่ เก็บออกครับ มันเขาเบิดบักหอย ตัวแรกครับปลาขาวหน่อย อยู่ในหันไป จบ งัดงัด เสีย เสร็จแล้ว เดี๋ยวออกไปทางเก่าเลย การมัด นี่ได้อีกตัว สองตัวแล้ว สามตัว โอ้เหยียบเขา ไปแล้วไปแล้วคุณ ปล่อยมันไปกัน ทางนี้ เบิดละฝั่งนั้นเบิดละ เดี๋ยวเหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้เดี๋ยว น่าจะมีอยู่ตัวหนึ่ง ผมไล่มาเมื่อกี้ แป๊บนึง เสียเนาะ เสียเนาะบวกเพิ่นหน่อยๆ บวกใหญ่เติบ เอา ขอน้อย โอ้บวกแห้งเอายาก มันบวกง่ายเกินไปบวกไม่ เหลียวป่ะวะ ตอนนี้ได้มา4ตัวครับ ได้ปลามา4ตัวปลาขาวปลาหอยตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้งมหาตัวหน่อย งมดูอีกสักหน่อยก่อน ได้อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้น่าจะ ปลาขาวปลาใหญ่เบิดแล้วครับ ก็สิเหลือปลาข้อน้อย กับปลาลูกคอกปลาลูกคอกหลายครับปลาลูกคอกกับปลาซิวหลาย ครับนะ ดู มา นี่ อันนี้ปลาที่เฮาได้ครับ เป็นปลาขาว ปลาขาวใส่พอดีทอดครับ เอาไปทอดกินแลงพอดี ได้ห้าตัว ที่เหลือพวกนี้มันเป็นปลาลูกคอกครับ ปลาลูกคอกหลาย น่าจะมีแม่มันเนาะ แต่แม่มันน่ะ เพิ่นน่าจะเอาไปกินครับ แม่มันน่าจะบ่เหลือ <laughs> น้ำหน่อยบัดนี้ เพิ่นก็น่าจะเอาไปกินแล้ว เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อน ถ้าเพิ่นบ่เอาไปกินมันก็น่าจะลงบวกนี่ครับ <laughs> โอ้ มีแต่ปลาลูกคอกมันเต็มอยู่ ส่วนซัน ส่วนซัน ปลาลูกคอกมันบ่อน โอ้ ปลาซิว ปลาลูกคอก มันน่าจะลงบวกนี่ครับ นี่บวกหกหก หกอีหลี โอ้ จับปลาขาวหน่อย มันอยู่ในบวก น้ำคอน เห็นแต่หลังปลาขาว ได้ลงมาจับเบิ่ง ลุงเราถาม มีอีกบ่นี่ เตะๆ บ่ บ่น่ามี เฮ้ย ครับ น่าจะหมดแล้วครับ น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวกลับไปเอาเกิบกับขากล้องก่อน เดี๋ยวมาจะตัว ห้าตัว ห้าตัวทอครับ บ่มีเพิ่ม โอ้ย ย่างยาก ตมมันเละ ตมมันล่ม เหยียบเขาก็บ่ได้ อันตราย นี่บ่ มีโตบ่ หมด หมดเกลี้ยง บ่เหลือจักโต คลิปนี้จักนาที น่าจะบ่โดนปานใด พอดี พอดีเบิ่ง โอ้ย ทั้งหมด ห้าตัว กินอิ่ม พอ กลับบ้าน ไฮ่นี่มีบ่ มีปลาขอนบ่ มีแต่เขา บ่มีปลาขอน เขางามหมด แต่กลางๆ ไฮ่นาเริ่มหญ้าเกิดแล้ว เริ่มเกิดแล้ว แต่ระวังเละ มันปีนโคตรเละเลยจังหวะนี้ <laughs> ตีน คันย่างไปอีกจักหน่อย ตีนออกจากเกิบเลยนะฮะ สภาพเละเทะมากตอนนี้ ปลาห้าตัว ลงทุนอีหลี ปลาค่อน้อยมันแล่น มีทุกไฮ่ครับปลา โอ้ เบิ่งข้าวไอ้ไฮ่ที่ป้าลาวดำพร้อมกับเฮา เบิ่งข้าวลาวเขียวไปแล้ว เขียวแบบเขียวอีหลีเลย เขียวงามมาก คือยังลาวใส่ปุ๋ยแล้วนี่ <laughs> ไปครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ เฮาพามาจับปลาขอนครับ <laughs> ปลาขอนมันตีนเละเทะเบิด ได้ห้าตัวครับ กับปลาหอยตัวหนึ่ง ปลาขาวห้าตัว พอดีทอดครับ ได้อาหารแลงแล้วครับ เออ แจ๋ว ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว